คุณต้องเชื่อคนสำเร็จ คุณต้องเชื่อผม คุณต้องกล้าที่จะเผาทางถอย ถ้าผมไม่เผาทางถอย ผมก็ ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะอะไรทุกครั้งที่เฟลทุกครั้งที่ล้มลงมันก็จะกลับไปกินในถ้วยชามเก่า ยังมีเงินเดือนเก่า 30,000 สมมุติ เอามาฟังคุณกฤษณะวันนี้คึกทิ้งไว้ ทิ้งชั่วคราว ทำทำทำล้มเหลวอีกกูกลับไปกินอีก ตกลงชีวิตนี้มันทำสองอย่าง ตกลงชีวิตนี้มัน น่าสงสารนะทำสองอย่างของผมไม่เอาครับผมทิ้งมาเลย ผมทิ้งมาเลยเพื่อให้พลังผมเต็มร้อย แล้วผมก็ บิน นะฮะ ตอนนี้ผมมีประสบการณ์การบินเครื่องบิน5ลำแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันว่าบินไปไปมามาเข้ามาเครื่องบินเรื่อย บินมา5ลำแล้วนะครับบินทั้งบินเดี่ยวทั้งไปลำพูนลำปางเชียงใหม่ หลายแห่งนะฮะ ก็เป็นความภาคภูมิใจวันหนึ่งนะคุณขึ้นเครื่องบินโดยสารอาจจะเป็นกรุงเทพฮ่องกงแล้วคุณอาจจะได้ยินกัปตันพูด สวัสดีครับนี่กัปตันกฤษณะกฤษมโนรสพูด ทำไมหัวเราะคุณอย่าเพิ่งรีบตายนะคุณได้นั่งแน่วันหนึ่ง นี่คือเที่ยวบินเที่ยวแรกที่นายกฤษณะบินให้คุณ <laughs> ผมคงผวาทั้งลำเลย เครื่องบินใหม่เอี่ยมนะครับคนขับก็ใหม่เอี่ยมเหมือนกัน <laughs> ตกลงจะเอาเครื่องบินใหม่แล้วคนขับใหม่หรือเอาเครื่องบินเก่าคนขับเก่า ฮะ วันหนึ่งขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าผมจะเป็นนักบินโดยสารขอสักเที่ยวเดียวนะผมไม่เอาหลายเที่ยวหรอกขอเที่ยวเดียว ตอนนั้นเป็นเถ้าแก่แล้วผมไม่เป็นกับอาชีพกัปตันหรอกอาชีพกัปตันจริงๆเงินเดือนดีนะฮะสตาร์ทก็ประมาณ 200,000 อายุ 27 28 นะฮะ co-pilot แล้วต้องเป็น co-pilot ประมาณ10กว่าปีจนมีชั่วโมงบินประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ชั่วโมง กว่าจะได้ 10,000 ชั่วโมงมันก็ปาเข้าไป45อะไรทำนองนี้นะฮะ ถึงจะได้มานั่งข้างซ้ายข้างซ้ายมือคือกัปตันนะจำไว้นะขวามือคือ co-pilot นะครับเพราะฉะนั้น ก็ กว่าจะได้เป็นนักบินจริงๆอ่ะ45 50กว่าจะบินสัก10กว่าปีก็เกษียณละ เดือนเป็นล้านนั้นพวกนักบินมืออาชีพเดือนเป็นล้านนะฮะแต่ยังก็จ้างผมไม่ได้อยู่ดี <laughs> ล้านจ้างผมไม่ได้ล้านมันแค่เสียภาษีเท่านั้นเองนะฮะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ทำไมไม่เข้าใจเลยล้านหนึ่งมันสำหรับผมแค่เสียภาษีนะเองนะมันกัปตันก็ยังจ้างผมไม่ได้แต่ผมอยากจะบินให้พวกคุณนั่งเอาไม่เอา เรื่องเอาไม่เอา โอ้มีบางคนบอกมันไม่เอาอ่ะวันก่อนผมถามนะบอกผมมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งสี่ที่นั่งบินกับผมเขาบอกไม่เอาบอกว่าเฮ้ยค่าตัวมึงกับกูนี่ใครแพงกว่ากันวะ มันก็บอกว่า เฮียแพงกว่ากี่เท่าเขาบอกเป็นพันเท่าแล้วตกลงจะไปไหม ไปก็ได้ครับ <laughs> คือสุดท้ายยังต้องบังคับยัดเยียดเลยคิดดูซิจะพาคนไปรวยยังต้องบังคับยัดเยียดข่มขู่เลยอ่ะคิดดูแม่ นี่ตกลงจะไปด้วยกันไหมเนี่ย เครื่องบนผมสั่งเครื่องลำใหม่ก็400ที่นั่งแต่ในนี้ไม่พอนั่งนะครับหลายเที่ยวหน่อยนะฮะ เอาล่ะครับ ความร้อนพิสูจน์ทองและนาค ผ่านการทดลองได้ ทุกหนแห่ง ความทุกข์ความยากพิสูจน์คนว่าคุณอดทนถึงขั้นใดพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ทอง แร่ธาตุมันต้องสกัดต้องกลั่น เป็นตันๆกว่าจะได้มา1เม็ดทองคำหรือ1เม็ดเพชรนินจินดา ชีวิตคนก็เช่นเดียวกันกว่าจะตกตะกอน กว่าจะทำให้คุณเนี่ย นิ่งแล้วก็มีความสามารถ มีหลักทรัพย์มีฝีมือมันต้องใช้เวลา แต่คุณต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ คุณ ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ right now not 5 minutes from now but right now เดี๋ยวนี้ พี่น้องที่ทั้งหลายครับชีวิตที่อยู่โดยไม่ต่อสู้ มันเป็นชีวิตที่มีเพียงครึ่งเดียว ชีวิตที่อยู่โดยไม่ต่อสู้จืดจืดชืดชืดน่าเบื่อ สำหรับผมแล้ว อีก20ปีข้างหน้าคุณก็จะเห็นผมเดินอยู่บนเวทีแบบนี้ในอายุ75ปีแล้วยังคึกแบบนี้ เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจน่าเกลียดมากเลยบางคนอายุ30กว่า40กว่ามันบอกว่า มันเกษียณแล้วมันพอแล้วมันเลิกแล้วมันเหนื่อยอ่อนแล้วกู55แล้วยังอย่างนี้เลยคิดดูดิ มันน่าเกลียดมากอะพูดได้ยังไงอะชีวิตมันกว่าจะตายนะตั้ง80ปีเดี๋ยวนี้คนมันไม่ตายง่าย เข้าใจป่ะ สมัยก่อนคนอายุ60ก็แก่แก่โทรม ตายหมดแล้ว เดี๋ยวนี้นะ80ยังไม่ตายเลย90ก็ยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนตายช้า ทรัพย์สินเยอะ พินัยกรรมต้องทำ มันเลี้ยวเข้ามาได้ยังไงวะงง เราเป็นวิทยากรนี่วะ ชีวิตมีไว้เพื่อมีชีวิต ชีวิตมีไว้เพื่อมีชีวิตตั้งใจฟังนะครับ ที่นามีไว้ให้ไถนาเพื่อปลูกข้าว คุณคงไม่ปล่อยให้ควายหรือวัว ไถตามสะดวกในที่นาของคุณ ไถตามที่มันอยากจะไป วัวกับควายมันอยากจะไปไหนปล่อยมันไถไปตามที่มันอยากไปคุณคงไม่ปล่อยมันอย่างนั้น แล้วถ้าที่นายังไม่ปล่อยให้วัวกับควายไถไปตามที่มันอยากจะไถ แล้วทำไมชีวิตคุณปล่อยให้มันไถไปตามที่มันอยากจะไปล่ะ ทำไมคุณไม่ควบคุมมัน ทำไมคุณไม่บัญชามัน ทำไมคุณไม่สั่งมัน ทำไมคุณไม่ขีดเส้นทางให้มันเดิน ว่าเดินนี่ ทำไม พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ชีวิตที่เรียบง่ายช่างจืดชืด มาเถอะครับ มากับกฤษณะ มาเติมพลัง ให้กับชีวิต มาทำให้คุณชีวิตมีรสชาติ มาทำให้ชีวิตคึกคัก แล้วคุณรู้ไหมบ้านคุณครอบครัวคุณจะคึกเหมือนคุณ หนึ่งบ้านมี 4-5 คนในบ้านหนึ่งครอบครัวมี 4-5 คนในบ้าน คึกหนึ่งคนมันคึกหมด เฉยหนึ่งคนมันเฉยหมด แฉะหนึ่งคนมันแฉะหมด จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ครับ เพราะฉะนั้น ผมคึกคุณมาเจอผมคุณคึกไหม คึกไหมคึก คึกเนี่ยเสียงดังมากลุกขึ้นยืนหน่อยได้คึกไหม ก็อายุก็รุ่นผมอะมากกว่าผมหน่อยนึงดูจากหัว ทำไมผมยังมีผมหัวเขาไม่มีผมแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยคึก คุณอยู่ใกล้ผมคุณคึกแน่นอนคุณอยู่พวกเฉยแฉะแมะแฉะเฉยคิดเล็ก ไม่กล้าตัดสินใจคุณก็จะเป็นเหมือนเขาจำเอาไว้ คนที่มาฟังผมแล้วไม่คึกนะครับ ต้องขึ้นไปเซ็นทรัลชั้นสูงสุด แล้วเปิดหน้าต่างเอาหัวทิ่มลง เพราะว่าสมองมันไม่ทำงานแล้วมันต้องไปเกิดใหม่ และชาติหน้าสมองอาจจะเปลี่ยน อันนี้ผมไม่พูดเล่นนะเพราะฉะนั้นฟังผมแล้วไม่คึกนี่นะแสดงว่าแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้แล้วอะโหลอะโหลไม่ได้ยินแล้ว เครื่องมันเสียไปหมดแล้วแล้วจะทำยังไงยกเครื่อง พี่น้องทั้งหลายครับ ถ้าคุณส่งกระแสแห่งความคึกคักมีชีวิตชีวาที่รับถ่ายทอดจากผมไปให้ครอบครัวคุณคุณว่าครอบครัวคุณดีขึ้นไหม คุณว่าเพื่อนคุณดีขึ้นไหม คุณว่าคนในออฟฟิศคุณดีขึ้นไหมถ้าคุณเป็นเถ้าแก่คนในออฟฟิศคุณทั้งหมดบริษัทคุณดีขึ้นไหมแล้วถ้าคุณเป็นลูกค้า ถ้าคุณมีลูกค้าแล้วคุณคึกเหมือนผมลูกค้าชอบไหม ลูกค้าชอบไหมชอบไหมชอบไหมอย่างนี้ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบไหม คุณลูกค้าครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่ ราคายังไม่รู้ ตกลงลูกค้าจะซื้อไหม ลูกค้าบอกว่า คุณตายไปกี่วันแล้วเนี่ย <laughs> มันคงสงสัยไอ้บริษัทนี้จ้างคนตายไป3 วันแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดใช่ไหมแต่ถ้าเราไปหาลูกค้าสวัสดีครับลูกค้าครับสินค้าเราหมดแล้วครับ แต่เนื่องจากคุณเป็นลูกค้าเก่าแก่ของเราเหลือ1ล็อตครับ เอาหรือไม่เอาครับ <laughs> เอาไหม ลูกค้าจริงๆไม่เอาแต่มันเห็นเราตื่นเต้นชิบเป่งเลยเอาก็ได้วะ คือมันกระแสตอบรับแบบเอาไม่เอาครับมันเหลือล็อตเดียวนะครับวันสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับ บทพ้นจากวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่เอาไม่เอา ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ความคึกมันสื่อถึงกันได้นะครับความคึกสามารถทำให้ความ สำเร็จเกิดขึ้นทันตานะครับเอาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับยังคึกอยู่ป่ะ หากว่ายังรู้สึกคึกอยู่นั้นเราออกเสียงหน่อยดิเฮ้